ห้าสิบแรกเกือบอัดคลิปไม่ทัน <laughs> โอ้โห เปิดมา
ようこそエクスキュージョンへ。
นั่นแหละ กินโจ เปิดมากินโจเลย สองร้อย ให้พักบ้างเถอะไม่ได้พักนานแล้ว <laughs> โอ้ยผมไม่ชอบบินสองตัวเลยอะ ชุดว่ายน้ำมาทีเดียวเบอร์ดวิด มาเดือนนี้เหรอชุดว่ายน้ำนะถ้ามาก็มาก็คงเปิดนะ step ที่สาม โอ้โห ได้กินว่ะกินแท้เลยเนี่ย
うなれ。はい。
มาต่อกัน เจ้าของนั่งตัวเก่งแล้ว <laughs> โอ้โหห้า step แม่งเกลือหมดเวนเอ้ย ห้า step ออกเยอะๆหน่อย
こんな傘なら悪くねえな。
บรูโน่ม่วงไอของผมนี่ไม่เคยมีเลย เปิดให้คนอื่นนี่ออกดีจังนะแต่ก็ดีละออกมาเยอะครั้งนี้เราขอแค่ออกเยอะๆพอเบอร์เดวิดเพราะว่าเขาไม่มีสักตัวเลยนะเจ้าของไอดีไม่มีสักตัวเลยเขาอยากได้ ให้มันเยอะๆเออ
ニニーちゃんって呼ぶなって言ってんでしょ。
สีเขียวเคลังแรกมา ขอให้มันออกเยอะๆหน่อย เอาอะไรก็ได้ให้มันออกเยอะๆให้มันกระจายกระจายกันเยอะๆนะเขาอุตส่าห์ให้งบมายี่สิบห้า อืม <laughs> อันนี้พูดจริงพูดเล่นเนี่ย step ที่หกครับ
いつだって素敵なクリスマスを約束するわ。
นินนี่ยังรักผมอยู่เหมือนเดิมนะ
私がいる限り、
ไม่ว่าไปไหนเราก็จะได้แต่นินนี่นะน้องนินนี่เขารักเราตลอด
どこのどんな相手でもね。
<laughs> มีเพิ่มไหม ยังไงก็คุ้มถ้าไม่มีสักตัวคือมันต้องดูผลประกอบการด้วยไงคุณเจ คือถ้าแม่งออกไม่กี่ตัวอันนั้นก็ก็เศร้านะคือไม่มีสักตัวมันควรที่จะได้เยอะๆนะเออขอให้ได้เยอะๆโอเคเลย แต่อย่างน้อยขอ ขอฮาโลวีนด้วยนะ เฟกเอาเหอะขอร้อง สองตัวนี้คือแบบแทบ แทบปิดจออะ เราได้มาสามแล้วตอนนี้ โอ้โหสองตัวอีกแล้วเหรอเฟกเอาหน่อย อะไรวะเนี่ย step ที่เก้า step ที่สิบ unlock เลย unlock เลย เมื่อกี้มันได้ตัวละครไร้สังกัดใช่ไหม
メリークリスマス。楽しい時間にしましょう。
อ่าโนเอล ถึงได้บอกมาว่ากาชามันมันล็อกผลเลยละมันล็อกตั้งแต่คุณกดไปแล้วกดปุ๊บมันออกให้เลยเออ เจ้าของไอดีกุมขมับจริงครับ ตัวเดียวเองเหรอ ถ้ามันออกยากจังอะ สี่ตัวละคร โอ้โหสิบ step สี่ตัวละคร หน้าตู้ไม่มาด้วยตัวใหม่ สองคนตัวเด่นอะไม่มาด้วย
労災認定バッチコイだこら。
บรูโน่
この世が宴なら遊び。
โอ้หลุดเลทเหรอ ก็ว่าทำไม เสียงมันไม่ใช่เลย ฝันเห็นผีเสื้อสองตัวแน่คืนนี้ <laughs> เออ มาหน่อยมาหน่อยมาหน่อย โอ้สองตัวอีกแล้วเหรอ อือหือ กูเพลงมันเศร้าไปปะวะ โคตรเศร้าเลยเมื่อกี้ ไม่เกี่ยวที่เพลงละ จริงๆไม่เกี่ยวที่เพลงละ โอ้ทำไมมันทองรัวแบบนี้วะ
ニニーちゃんって呼ぶなって言って。
ゆえ。えっさ。
โอ้โห อืม โอ้โหแม่ง โดนไปสิบห้า อะไรวะเนี่ย ห้า step ออกแค่หนึ่งออกแค่สอง เฟกเอาเหอะ
ニニーちゃんもノエルちゃんって呼んでくださいよ。
ขอรุ่นใหม่มั่ง บ้านผมฝนตกทันที สงสัยร้อนเกิน เป็นผมปิดเกมไปนอนละถ้าเป็นของผมเองก็คงจะทำกันนะ ถ้าเป็นของผมเองก็คงจะแบบ เออถ้าเกิดไม่ใช่ไลฟ์สดก็คงจะปิดไมค์แล้วก็ตะโกนแล้ว <laughs> เออ
漢字で寿司って書いてあるんだよ。お寿司ちゃんの名前。
ตอนนี้ขาดกี่ตัวขาดเมซี่ใช่ป่ะขาดเมซี่ขาด ขาดเมซี่แล้วก็เบอร์เดวิดสองคนตอนนี้นะที่ขาดขาดเมซี่นี้นี่โนเอลฮาโลวีน
ここに書かれていることですか？
โอเค
内緒です。
เหลือเมซี่กับนีนี่ ถ้าจำไม่ผิดนะถ้ากระจายแบบนี้ก็ดีขอแม่งครบก็ได้อะไม่ต้องการเยอะขอครบอะรักแบบ อย่างน้อยให้มันรู้สึกว่าการเปิดครั้งนี้มันมีอะไรที่มันโอเคหน่อย นีนี่เมซี่
こういう衣装は初めてですけど、
โอเคเมซี่มา
どうでしょう？
นีนี่คริสต์มาสมาแล้วครับนีนี่นี่ออกให้ผมก่อนเพื่อนเลยเหลือนีนี่ฮาโลวีน ตอนนี้เหลือแค่นีนี่ฮาโลวีน
私。
อย่างละหนึ่งกับห้า ขอนีนี่ฮาโลวีนหน่อยจ้า ปกติเขารักผมนะนีนี่อ่ะ อืมนี่นี่เอ้ย ไม่ดิห้าดาว อย่างเงียบสิ ขอห้าดาวรัวๆก็ได้ขอครับแบบ ไม่ขอละ อ๋อ ไม่วูบขอไม่วูบขอไม่วูบพอ แม่งวูบอีกแล้วว่ะสี่ step มันทองล้วนตลอดเลยว่ะ โอ้ยโหโคตร อืม อ่ะปิดท้ายขอสุดท้ายแล้วไม่เหลืออะไรแล้วขอนี่นี่พอเลย มัน มันทองบ่อยเกินอะ ขอนี่นี่ฮาโลวีนอะ
ここに書かれていることですか？
โนเอลอีกล่างเหรออีกตัว
内緒です。
อืม อืม กรีดอะไร โอ้แล้วโคตรเกลียดเลยครับว่ากรีดสี่กรีดเนี่ย อืม
あたしにいたずらしようなんていい度胸してるわね。
โอเค เออจบ ครบ โอเค อย่างน้อยครบเว้ย แม่ง ไม่เดือดกาชามานานแล้วไอ้นี้เดือดจริงอะเดือดแบบเดือดแบบไม่คอนเทนต์อะ